Why?
ทำไมครับ
Is it because you neglect the part which is spirituality?
ก็นะครับเพราะว่าคุณละเลยนะครับส่วนที่มีความสำคัญ ก็คือในเรื่องเกี่ยว
You like to say twice
กับจิตวิญญาณนะครับ
the importance of spiritual counterpart of your mind
เพราะ ฉะนั้นนะครับก็คือส่วนที่มีความสำคัญนะครับในใจของคุณส่วนที่มีความสำคัญนั่นก็คือจิตวิญญาณนั่นเองครับ
and physical body. So this is, I'm sorry, a little bit hard to recognize, but it's try to explain the relationship in your physical body and your mind or soul.
ภาพนะครับพยายามจะอธิบายนะครับความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายของคุณนะครับกับจิตใจของคุณนั่นก็คือวิญญาณของคุณนั่นเอง
So when I introduce myself, I'm
เมื่อ
J. Mai.
นะครับตัวผมเองนั้นนะครับพยายามศึกษานะครับตัวเอง
I my physical body.
ผมนะครับก็ชี้ไปที่ร่างกายของผม
But that does not necessarily mean that I am myself in physical body.
แต่ว่าหมายถึงว่าตัวตนที่แท้จริงของผมนะครับไม่ใช่ร่างกายของผม
But soul resides, my soul resides in my physical body is real me.
แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับวิญญาณนะครับซึ่งอยู่ในร่างกายของผมนั่นแหละครับคือตัวตนที่แท้จริงของผม
Your soul resides inside of physical body.
เพราะฉะนั้น
Is real you.
วิญญาณที่อยู่ในร่างกายของคุณนั่นแหละครับคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ
If you a little bit reluctant to use the word soul,
ถ้าคุณนะครับอาจจะลังเลนะครับหรือไม่เต็มใจที่จะใช้คำว่าวิญญาณ
how about word energy?
และถ้าใช้คำว่าพลังงานแทนนะครับ
So even a very intelligent person can agree with me.
เพราะฉะนั้น
There is energy inside of myself.
แน่นอนนะครับว่าแม้แต่คนที่ฉลาดมากก็คงเห็นด้วยว่ามีพลังงานบางอย่างนะครับที่อยู่ในร่างกายของคุณ
So what happens to this energy
เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นกับพลังงานนี้นะครับ
which resides inside of myself?
ซึ่งอยู่ในตัวของคุณอยู่ ในตัวของผม
When I die,
ถ้าผมตายไปตอนนี้ผมตายไป
energy survives.
เพราะฉะนั้นพลังงานนะครับไม่สูญหายไปจากโลกนี้
Does the soul survive?
นั่นก็คือหมายความว่าวิญญาณของคุณยังอยู่แม้ร่างกายของคุณจะตายไปแล้ว
So soul is survive even if your physical body perish.
เพราะฉะนั้นนะครับวิญญาณของคุณยังอยู่นะครับแม้ว่าร่างกายของคุณนั้นจะเน่าเปื่อยไปแล้วก็ตาม
Go to the world beyond.
ไปยังโลกนะครับหลังความตาย
But I do not talk in detail on this subject.
แต่ว่าผมคงอาจจะไม่มีเวลานะครับที่เจาะลึกลงรายละเอียดในเรื่องนี้
But I just want to share with you the power of mind.
เพราะฉะนั้นนะครับแต่คืนนี้นะครับอยากจะพูดถึงในเรื่องของพลังแห่งจิตของคุณซะมากกว่า
Do you know the power? Our mind has a power
รู้หรือเปล่าครับว่านะครับจิตใจของเรานั้นมีพลังอยู่นะ ครับ
to create something.
ในการที่จะสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่าง
Your mind can change your physical body too.
เพราะฉะนั้นจิตใจของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายของคุณได้เช่นเดียวกันครับ
Show you the evidence.
เดี๋ยวจะแสดงหลักฐานให้ดูนะครับ
You know what this is?
รู้หรือเปล่าครับว่านี่คือตัวอะไร
Huh? Sumo wrestler. Yeah, sumo wrestler. Yeah.
นะครับจะเห็นนะครับตัว
Right. So, see that sumo wrestler, sumo wrestling rule is a little bit different from that of Western wrestling.
เพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนว่ามวยปล้ำนะครับในโลกตะวันออกของเราหรือว่าซูโม่นะครับของญี่ปุ่นนั้นแตกต่างไปจากนักมวยปล้ำในโลกตะวันตกนะครับ
See? So you don't use the arm to hit, yeah?
เพราะฉะนั้นนักมวยปล้ำในโลกตะวันออกก็ใช้
Or
แขนนะครับ
leg to kick,
หรือว่าเตะได้นะครับ
prohibited,
เพราะฉะนั้นแต่ว่าซูโม่ของญี่ปุ่นนะครับใช้แขนชกใช้ขาเตะไม่ได้นะครับ
yeah? So the rule is that you draw a big circle, right,
เพราะฉะนั้นซูโม่จริงๆที่
on the ground,
นะครับต้องมีการวาดวงกลมขนาดใหญ่บนพื้นดิน
right? Okay, so you either push your opponent out of the circle,
ก็คือหลักเกณฑ์นะครับในการจะเอาชนะคู่ต่อสู้คือต้องผลักคู่ต่อสู้ออกไปจากนอกวงกลมให้ได้
or hold the belt of your opponent
หรือว่าจับนะครับบริเวณที่รอบเข็มขัดของคู่ต่อสู้ของคุณ
and defeat him down to the ground.
และก็นะครับพยายามคว่ำเขาล้มลงกับพื้นให้ได้
Then you win.
นั่นแหละครับคุณจะชนะนะครับซูโม่
Have you ever watched scene of sumo wrestling before?
ใครเคยนะครับดูกีฬาซูโม่ของญี่ปุ่นมาก่อน บ้างครับ
On the TV, you may see
เห็นนะครับอาจจะเห็นบ้าง
how the fighting of sumo wrestling.
นะครับการนักมวยปล้ำซูโม่ของญี่ปุ่น
Since when you try to defeat your enemy,
เมื่อคุณพยายามจะเอาชนะคู่ต่อสู้ของคุณ
the weight of your enemy is decreased because you have to defeat him down.
เพราะฉะนั้นก็คือว่าคุณต้องใช้นะครับก็คือว่ากฎในการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ก็คือใช้แรงของคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณ
So the heavier you are,
เพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งหนักมากแค่ไหน
you are more advantageous.
เพราะฉะนั้นนะครับคุณก็น่าจะเป็นคนซึ่งนะครับเอาชนะได้
So sumo wrestler try to win the weight.
เพราะฉะนั้นนะครับนักมวยปล้ำเนี่ยยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นเท่าไหร่โอกาสจะชนะมากขึ้นเท่านั้นก็คือว่าต้องพยายามที่จะเพิ่มน้ำหนัก
So
ตัวเอง
average sumo wrestler weigh more than 300 kilograms.
เพราะฉะนั้นนักมวยปล้ำญี่ปุ่นปกตินะครับน้ำหนักตัวก็ไม่